สบายดีมีแต่สอง DOBALE DB วันนี้ก็มาอยู่กับ คนบ้า คนบ้า คนบ้าคนบ้า บ้า เห็นหมาผสมพันธุ์เห็นเป็ดผสมพันธุ์เห็นไก่ผสมพันธุ์เห็นหลายๆอย่างผสมพันธุ์เขามาผสมพันธุ์มักนกก็เอาหลายๆอย่างมาผสมพันธุ์รวมกันแล้วออกมาเป็นอย่างเดียวนี่กูอยากผสมพันธุ์นะ กูอยากมาผสมพันธุ์ แต่กูไม่ได้ผสมพันธุ์แบบ สัตว์หรือว่าคนผสมพันธุ์คน กูจะมาผสมพันธุ์นม นม Lactasoy เห็นบ่ นม Lactasoy ทุกรสทุกรสเกือบทุกรสกับบูฮูบูฮู ในโลกนี้มันมีจากรสนม Lactasoy จะมาผสมพันธุ์ เท่าที่กูหามาได้ ก็มี ห้าอย่างห้ารสชาติแต่ละรสก็มีความแตกต่างกันเนาะมีรสชาติเอกลักษณ์ของมันแต่ละรส ก็มีรสถั่วดำรสจืดรสมันอย่างอะไรทำไมไปจังสั้นล่ะ วันนี้ผมจะมาผสมพันธุ์ร่วมเนี่ยเอา คือแบบตัวอย่างตัวนี้เป็นความแซ่บเอกลักษณ์ของมันหรือความแซ่บเอกลักษณ์ของมันเอามาผสมพันธุ์เดี๋ยวมันเป็นรสชาติอะไร มันจะเป็นอะไรมันกินได้หรือว่าเป็นรสชาติที่มาแดก อุปกรณ์เลยเตรียมแล้วจะเอาใส่ เอาใส่หมดทุกอันเลย ผมเริ่มกันเลย ชิม รสไม่หวาน มีรส อันมีนกเก่าสนิท อันนี้นะเป็นรสจืด คือเขาบีบนมวัว เหมือนเยี่ยววัวเลย เหี้ย ตอน รส รสงาดำ แคลเซียมสูง นี่รสงาดำ อืมแม่เจ้า สีมันก็บ่แตกต่างกันปานใด คล้ายๆ ลงไป สีลงไป เหี้ย เลอะหมดแล้ว ลืมซิม ชิมก่อน อืม ตัวนี้แซ่บรสน้ำตาลหน่อยรสถั่วเหลือง เออทุกอย่างถั่วเหลืองหมดเลย ถั่วเหลืองหมด อีเชี่ย ตัวนี้ก็คอลลาเจนสูง ลดอย่างกูก็บ่ฮู้ใส่ลงไป แม่ใส่หมด มันสิบ่หลายเกินไปบ่ พวกมึงอย่าถามกูเลยว่ากูเฮ็ดเพื่อหยังกูก็บ่ฮู้คือกันว่ากูเฮ็ดเพื่อหยังกูบ่ฮู้ว่าถ้าเอา มาผสมกันรสชาติมันสิเป็นหยัง มันสิยังคือเก่าหรือว่ามันสิเปลี่ยน มันเปื้อนหมดแล้วโต๊ะ ไม่โคตรหลายเลย โอ้ แล้วก็ถึงเวลาแล้ว สีมันเบิ่งน้ำกองนะ มันจะออกเป็นสีขาวแต่ว่า เบิ่งตัวนี้มันจะออกเป็นสีขุ่นๆสีน้ำถั่วเหลือง กูจะแดกยังไงให้หมดวะนี่ แดกหมดนี่กูสิบ่ตุยวะ แต่ในใจกูก็อยากตุยเลย แล้วก็ถึงเวลาแล้วเราจะมาแดกกันดูว่ามันจะเป็นอะไร รสชาติมันจะออกจางๆแต่ว่าโดยรวมก็กินได้ แต่ว่าแซ่บบ่ บ่ แต่มันก็กินได้ ยังมากินอันนี้มันคือสิบ่ตุยหรอกมันบ่หวาน น้ำตาลน้อย รสชาติเอาจัง แล้วคลิปนี้คือสิจบสำเร็จเนาะหายกูแดกมันตายก่อน แล้วพวกมึงก็อย่าลืมกระทืบไลค์กด Share กดตามกดกระดิ่ง มา มานม มานม Lactasoy